สวัสดีครับหนี้สิน โอ้โห แค่ได้ยินคำนี้เนี่ย หลายคนก็คงรู้สึกหนักๆในใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่านะ วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันดูทำให้เรื่องหนี้กลายเป็นเรื่องที่เราจัดการได้ ด้วยคู่มือจัดการหนี้ฉบับเข้าใจง่าย ๆ ที่จะพาเราไปดูเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินแบบชัดๆ กันเลยครับ คำถามก็คือ ไอ้เจ้าภาระหนี้สินเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไงดี ไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่มันค้างคาอยู่ คือการมีหนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันอย่างชาญฉลาดได้ยังไงต่างหาก อย่างแรกเลยนะ เรามาปรับมุมมองกันนิดนึงก่อนดีกว่าครับ แทนที่จะมองว่าการแก้หนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่น่าปวดหัว ลองมองว่ามันคือเหมือนเป็นการเดินทางอะครับ เป็นการเดินทางเพื่อสร้างสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงและยั่งยืนให้กับชีวิตของเราเอง เอาละครับ บทแรกของการเดินทางนี้เลยนะ คือการสร้างเกราะป้องกันครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่า จะทำยังไงให้เราสามารถป้องกันปัญหาหนี้ไม่ให้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกได้ ซึ่งเกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยมันแข็งแกร่งได้ด้วย 3 อย่างนี้ครับหนึ่งเลยคือการทำงบประมาณ ง่ายๆเลยคือเพื่อให้รู้ว่าเงินของเราเข้าออกทางไหนบ้าง 2. คือเงินออมฉุกเฉินครับ ควรมีเก็บไว้อย่างน้อยสัก 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายนะเผื่อมีเหตุอะไรไม่คาดฝันขึ้นมา และ 3. อันนี้สำคัญมาก คือต้องเข้าใจเงื่อนไขสินเชื่อให้ดี ก่อนจะตัดสินใจกู้ ไม่งั้นอาจจะเจอปัญหาตามมาทีหลังได้ครับ และนี่คือแก่นของมันเลยครับ การป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการมีความรู้ทางการเงินที่แข็งแกร่ง นี่แหละครับ ความรู้ตรงนี้จะช่วยให้เราตัดสินใจอะไรต่างๆ ได้อย่างรอบคอบมากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็นได้ เอาละครับ ทีนี้สำหรับใครที่มีหนี้อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลไปนะครับ บทต่อไปนี้คือแผนปฏิบัติการที่ชัดเจนทำตามได้จริง เรามาลุยไปพร้อมๆกันเลย ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการเผชิญหน้ากับความจริงครับ เราต้องรวบรวมข้อมูลหนี้สินทั้งหมดที่เรามีอยู่ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดจริง ๆ แล้วเราถึงจะวางแผนขั้นต่อไปได้อย่างแม่นยำ แล้วต้องรวบรวมอะไรบ้างล่ะ อ่ะ หลักๆ เลยนะคะ ก็คือลิสต์รายชื่อเจ้าหนี้มาให้หมดเลย มียอดหนี้คงค้างเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้สำคัญมากจริง ๆ นะครับ คืออัตราดอกเบี้ย เพราะเจ้าตัวนี้แหละครับที่จะบอกเราว่า เฮ้ย เราควรจะไปจัดการหนี้ก้อนไหนก่อนดี และสุดท้ายก็คือ วันครบกำหนดชำระ อันนี้ก็ห้ามพลาดจะได้ไม่เสียเครดิต พอเรามีข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในมือแล้วนะ มันจะรู้สึกเหมือนโอเค สถานการณ์มันอยู่ในการควบคุมของเราแล้ว หนึ่งในกลยุทธ์ที่หลายคนใช้กันก็คือ การรวมหนี้หรือที่เรียกว่า debt consolidation ครับ พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือการไปกู้เงินก้อนใหม่ที่ดอกเบี้ยมันถูกกว่า มาโปะหนี้เก่าหลายๆก้อนที่ดอกเบี้ยแพงกว่า วิธีนี้มันก็จะทำให้เราจัดการง่ายขึ้นเยอะเลย จ่ายแค่ที่เดียว แล้วก็อาจจะช่วยลดภาระดอกเบี้ยลงได้ด้วย แต่ก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขให้ดีๆนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะต้องแลกมากับระยะเวลาการผ่อนที่มันนานขึ้น และสุดท้ายของการเดินทางนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ เราไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะครับ ยังมีแหล่งข้อมูล มีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะให้คำปรึกษาเราอยู่เสมอ อย่างเช่น คลินิกแก้หนี้ ที่นี่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้โดยตรงเลย หรือศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือสคคของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่จะให้คำแนะนำที่เป็นกลางแล้วก็เชื่อถือได้ ซึ่งหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยเขาพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างมืออาชีพจริง ๆ ครับ จำไว้เลยนะครับว่า การเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือเนี่ย มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความล้มเหลวเลยนะ แต่มันคือการก้าวที่กล้าหาญและสำคัญที่สุด ที่จะนำเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ครับ เพราะฉะนั้นสรุปเส้นทางการจัดการหนี้ของเราในวันนี้ก็จะมี 3 ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ คือป้องกันด้วยความรู้ทางการเงิน แก้ไขเมื่อมีปัญหาด้วยการวางแผนที่เป็นระบบ และสุดท้ายคือปรึกษาเมื่อต้องการผู้เชี่ยวชาญมาช่วยนำทางให้เรา และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญ ว่าก้าวแรกที่เราจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง มันคืออะไร ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ การเริ่มต้นก้าวเล็ก ๆ ในวันนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่สำหรับอนาคตของเราแน่นอน